ใช่ค่ะไปทำบุญ คือมีคนมีผู้ใหญ่ทักมาค่ะ ก็เลยไปทำบุญซะหน่อยค่ะ
ทักว่าไงคะ
อุ้ยตายแล้ว
ทักว่า
ก็ให้ไปทำบุญแค่นั้นละค่ะ
อ๋อ
ใช่
เราตกใจไหม
ไม่ไม่ได้ทักอะไรไม่ได้ทักอะไรว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีบอกว่าถ้าสมมติว่าเราได้แบบเหมือนได้ลาภใหญ่อะเหมือนแบบใหม่กำลังสร้างบ้านอะไรเงี้ยมันเป็นลาภก้อนใหญ่อะมันก็จะมีอะไรที่มันไม่ดีตามมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออให้ไปทำซาอะไรอย่างงี้ใหม่ก็เอ่อด้วยความที่เอ่อเชื่อเลย
เชื่อเลยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงนี้ก็มีอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะเหลือเกินใช่ไหม
ก็ก็ก็ได้คือใหม่ได้บ้านใหม่ทำบ้านให้คุณแม่ครอบครัวเราใช่ไหมคะ แล้วมันมันก้อนใหญ่ มันก้อนใหญ่มาก มันก็เลย มันก็เลยโอเคแหละเข้าใจได้ว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดีตามมาอะไรเงี้ย ก็เลยไปไปแก้ไปทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือถ้าสายบุญที่อยู่ใกล้ตัวดาวิมากที่สุดก็เนี่ยคุณชันทวิทย์ค่ะ เพราะคุณชันทวิทย์สวดมนต์ทุกคืน ใช่ค่ะ
เป็นยังไงมันสบายใจขึ้นไม่ได้ไปทำบุญ
พอได้ไปทำ
โอ้โหสบายใจมากค่ะ ก็เหมือนแบบก็ไปนั่งฟังพระพระก็แบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนสอนเราอะว่า การติชินนินทาเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนประมาณว่า เหมือนอะไรนะเพราะเหมือนพระพุทธเจ้าก็ก็ยังถูกเลย ดังนั้นก็ทำใจให้แบบว่าร่มๆเย็นๆแล้วก็ให้ทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชงใช่ไหมใหม่
หนูก็ว่าไม่ชงนะแม่
เช็คเช็คดีๆแล้วใช่ไหม
เช็คดีแล้วไม่ชง
เกิดเนี่ย
ถ้าอันเนี้ยไม่ชง ถ้าชงจะขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
เรารู้สึกแบบว่าปีนี้คือ
หนัก
แน่นเลยนะ
ตั้งแต่ต้นปีเลย
ต้นปีมาก็เปิดมาเลย
เปิดมาเลยก็ชงน่าจะชงอะค่ะทุกคน หนูก็ว่าน่าจะชง แต่คือตัวเราเราว่าไม่ชงนะปีวอกอะชงไหมอะแล้วทำไมล่ะ แล้วทำไม
เรารู้สึกไหมว่าตั้งแต่ต้นปีมาคือหนักนะ
ที่จริงมันก็ทำตัวเองด้วยไง ตอนแรกเราก็ตั้งเราต้องยอมรับว่า เราก็ทำตัวเองด้วย หลังจากนั้นมันก็มา
ลุกลาม
ใช่ค่ะอะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำตัวเองอันเนี้ยเราไม่โทษปีชงนะ เราเราพฤติกรรมอะไรแบบนี้เราก็ต้องโทษตัวเอง ถูกปะคะอืมอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องบอกว่าเราทำตัวเองไม่โทษปีชง แต่อะไรที่มันเกิดมาหลังจากนั้น อันนี้ไม่รู้ว่าปีชงหรือเปล่า
ได้ได้ได้ขอพรท่านไหมให้แบบหนักกลายเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยพี่ไหม
ขอค่ะ ต้องบอกว่าต้องขออยู่แล้วแหละ อันนี้แบบพูดจริงพูดพอรักกันจริงๆนะนั่นก็บอกหมดแล้ว
แสดงว่าเราก็รู้สึกว่ามันแบบ
มันก็หนักจริง
จริงกับการที่เราเจอ
เรารู้สึกว่าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันก็กระทบกระเทือนค่ะ แต่ถามว่าหนักไหมหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ เป็นบทเพลงเรื่องเพลงหนึ่งใช่
จริงรู้สึกไงว่าดราม่ารายวันเลยนะมาเรื่อย
เหมือนเออใช่ใช่ใช่เห็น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 หมดเลยอ่ะ
เหมือนเราตอบอะไรไปมันก็แบบเป็นดราม่าได้หมด
ก็เลยวันนี้ไม่ตอบแล้วสวัสดีค่ะ
แล้วมาเคลียร์ดราม่าอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมล่าสุด
ได้เอาเรื่องอะไรดี
เอาเรื่องเอานี่เลย
มาเลยค่ะ มือสั่นไปหมดแล้ว
นางเอกดังจอมเนเน่จะโดนอดีตผู้จัดการตามไปตบทุกอีเวนต์เพื่อทวงเงินแปดแสนที่ค้างไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว
อันนี้บทละครหรือเปล่า
อันนี้ถามจริงๆใช่ไหม
ใหม่ได้เห็นไหมลูกที่มีเพจหนึ่งออกมาเอ่อโพสต์
เห็นค่ะ
เออ
ตกใจนะคนโยงมาเป็นดาวิกาคนแรกเลย
ไม่ตกใจใหม่ก็คิด ไม่ตกใจเลยอะไม่ตกใจ
คือคิดว่าเขาหมายถึงเราแน่นอน
ค่ะ น่าจะเลยค่ะ
เออ
แล้วจริง ๆ เรื่องราวในอดีต มันจะเป็น
ไม่จริงยังไงบ้าง
ไปค้างเงินเขาอะไรยังไง
เอาเป็นว่านะคะใหม่อ่าถ้าถามใหม่ทุกครั้งใหม่ก็จะตอบเหมือนทุกๆ ครั้งเหมือนครั้งที่แล้วเลยอะว่ามันสิบปีมันผ่านมานานมากแล้วตัวใหม่เองเนี่ยก็จบไปนานแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดถึงเลยอะค่ะแบบไม่มีอะไรจะพูดถึงเลยแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเออเรื่องที่เกิดขึ้น negative energy เรื่องพลังอะไรคือใหม่อยากจะเปลี่ยนคำพวกเนี้ยเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่บวกแล้วกันใหม่อยากจะขอบคุณนะไม่รู้ว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณว่าแบบวันหนึ่งเคยอยู่ในชีวิตทุก ๆ คนเลยนะคะ คนที่เคยอยู่แล้วหรือคนที่ไม่เคยอยู่ในชีวิตใหม่แล้วเนี่ยใหม่ต้องขอบคุณอืมใหม่พูดได้แค่วันวันนี้นะวันนี้นะรู้สึกอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ ค่ะ
เออกับกับ
ใช่
เรื่องกับสิ่งที่เขาพูดมันก็น่าจะมีความแบบว่าทำให้เราต้องระวังตัวขึ้นไหมมันมันเออ
จะไปตบอีเวนต์นะลูกมันน่ากลัว
ว่าไงนะแม่
จะตามไป
มีถึงขั้นจะตามตบไปถึงที่เลยอะ
ที่ ไปทุกที่เออ
ก็ no comment
ต้องเพิ่มการ์ดไหม
มันเออ
no comment เลยอ่ะ no comment เลยอะค่ะ no comment ไม่มี comment เลยอ่ะ
อืม
เพราะแฟนๆหลายคนคอมเมนต์เป็นห่วงใหม่ในเรื่องนี้มากเขาอาจจะไม่ได้สนใจ
เป็นห่วง ความ
หลายคนเป็นห่วงเราแฟน
แล้วๆ
ขอบคุณแฟนๆ มากค่ะ ขอบคุณแฟนๆ มากค่ะ จริง ๆ คือหนูก็ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันมันมาจากไหนด้วย หมายถึงว่ามันมันจริงหรือใครเป็นคนพูด หรืออะไรเงี้ยหนูก็ไม่ไม่ได้ทราบอะค่ะว่ามันเกิดอะไรแต่ก็ ค่ะ ก็ไม่มีเอาเป็นว่าไม่มีคอมเมนต์แล้วกันทุกคนอยู่กับเนี่ยอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อะไรที่ใครที่ว่าหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณแล้วกันค่ะเหมือนเหมือนเราเปลี่ยนเป็นคำขอบคุณแล้วก็ ใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆ ให้กลับไปแล้วกัน
จริงรู้สึกไงบ้างตอนนี้ทำอะไรก็ผิด
หายใจก็ผิดแล้วลูกสงสารตัวเอง
รู้สึกว่ากำลังเชื่อมโยงกับละครเรื่องหลากหลายได้
ไม่ไม่
มันมันรู้สึกว่ามัน เอ้ยมันมันมันสามารถ พี อาร์ เข้าละครหลากหลายได้ ที่จะออนวันที่ ยี่สิบ นี้
ใช่มันมีอะไรผิดพลาด
มันมันน่าจะได้เลย
เหมือนความ
ละครอาจจะปังเลยนะ
ละครต้องปังแน่นอนแน่นอน เพราะว่าตอนเนี้ยทุกคนอาจจะอยากเห็นดาวิในเวอร์ชันนั้นเลยแหละ ใช่ค่ะ
อืม
จริงจริงจริงถ้าไม่เกี่ยวกับละถ้าไม่เกี่ยวกับละครเราเครียดไหมคะ
มันก็มีบ้างนะคะ มันมันก็มีบ้างที่เหมือนแบบกระทบจิตใจเราอะต่อให้อยู่วงการมานานเนาะ เจออะไรมาเยอะ แต่ต่อให้โตขึ้นมาณวันนี้เราก็ไม่ใช่เด็กแล้วอะเราก็รู้รู้หมดทุกอย่างนะคะ รู้ว่าอะไรถูกไม่ถูกเรารู้หมดแต่ว่า เราก็ไม่แข็งแรงหรอกค่ะ แต่ก็เวลามันจะช่วยทำอะไรให้ดีขึ้น แล้วก็คนรอบข้างเรา support เรารู้ว่าเราเป็นยังไง แค่นั้นก็พอแล้ว แล้วอะไรข้างนอกอ่ะ เราไปบังคับเราไปปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป
มันเหนื่อยหรือท้อนะ เจอทุกวันทุกวัน
เหนื่อยหรือท้อไหมเหรอคะอืม ก็ถามว่าท้อไหมไม่มีเหนื่อยไหมมีเหนื่อยใจนิดหน่อยค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องท้อเนี่ยไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คิดโปรเจกต์เลย จะจะทำเพลงเพิ่มเลยค่ะ
อืม
อันแสดงว่าเพลงต่อไปอาจจะเป็นการเล่าชีวิตเราหนึ่งบทเพลง
ใช่จะออกเพลงเพิ่ม คือใหม่อะได้โปรดิวเซอร์สองคนแล้วสองคนแล้วแต่ว่าโจทย์ของใหม่อะมันจะเป็นเพลงรักไง
อ๋อ
มันก็เลยอาจจะไม่ตรงกับเรื่องนี้เท่าไหร่
เรื่องชีวิตอาจจะไม่มีในเพลง
ไม่ได้เลยค่ะไม่รู้จะร้องออกมายังไงด้วยค่ะ
เออเออเออ
พี่ลองแต่งเนื้อเพลงสิมันมันแต่งเนื้อไม่ได้เลยอะค่ะ
ไม่ไม่ อย่างใหม่เองส่วนตัวเรามีคิดไหมว่าถ้าเขาไม่หยุดพูดถึงเราอะจะมีการดำเนินคดีหรือ
ไม่อยู่แต่ จะ
เออ
อะไรไปให้มันแบบ
หรือว่ามี
เคลียร์
จะได้ไม่ต้องตอบกันไปตอบกันมาอะไรเงี้ย
มีการป้องกันตัวเอง
เออ
เออ
save ตัวเองบ้าง
กลับว่าไงจะดำเนินคดีไหม
อืม
จะเออ
เออว่ามันกระทบกับชื่อเสียงเรา
อืม นะคุณแม่ว่าไงดี
หน้าที่เรา
อืม ใช่ก็คือเราก็ทำคือเราอะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไปดีกว่าค่ะใหม่ก็เนี่ยแหละค่ะทำงานทำผลงานออกมาให้ให้แฟนคลับให้คนที่รักเราดู
อืม
ส่วนไอ้เรื่องตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะยังไง
อืม
ค่ะนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มีที่แบบว่าดำเนินหรืออะไรยังไม่มีค่ะ อืม
มีมีไปดูดวงเพิ่มไหมใหม่ว่าหลังจากนี้อีกสามเดือนข้างหน้าฉันจะต้องเจออะไรอีกไหม
ฉันจะต้องแก้
เออ
แก้มืออย่างไง
ฉันจะได้เตรียมรับไว้
เชื่อไหมว่าใหม่เคยดูดวงต้นปีไม่เห็นไม่ยังไม่ทักใหม่เรื่องนี้เลยค่ะ
นี่เหรอ
ดวงยังไม่ทำงานเลยเหรอที่ดูไปอ่ะ
<laughs> ทำไมแม่ขำมา
ไม่เข้าอย่าง
อ่ะโอเคเออ
คือเอาจริงสำหรับใหม่เนี่ยใหม่ก็อยากอยากดูเหมือนกันค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ค่ะ
เออคือไอ้อย่างอย่างหลายคนจะแนะว่าไปทำบุญบ่อยๆไหมเพราะเจอเรื่องเต็มเต็มเลยเออ
เยอะๆปัญหา
ได้ค่ะได้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปทำบุญบ่อยๆค่ะ
อ่ะขอทำอีกหนึ่งดราม่านะคะกับเรื่องที่แบบว่าใหม่บ้างดาวีบ้างคนก็เลยด่าว่ายังไงคะ
เนี่ยเนี่ยนี่ก็อีกเรื่อง
เออ
เออยังไงดีคะ
เรางงไหมว่า
ถ้าไม่อยากเรียกใหม่ ไม่อยากเรียกดาวี เรียกที่รักก็ได้นะคะ
เออ
เออ อ่ะจริงรู้สึกไงแบบอยู่เกิด
อยู่อยู่อยู่ก็มีเรื่องนี้ขึ้นมา
ดราม่าเรื่องนี้อีกแล้ว
งงไหมเออมันอย่างแบบนี้ด้วย
หนูไม่งงเลย
อ่ะ
หนูโอเค แต่หนูขำ
เออ
หนูรู้สึกว่ามันหรอ มันตมันตลกอ่ะ
แต่มันเป็นชื่อเราไงเขาอ่ะจริงๆเขาก็มี
หนูว่าอันเนี้ยถามพี่ข้างๆ หนูตอบแทนหนูได้หมดทุกคน <laughs> จริงๆ เรื่องเนี้ย ชาวเน็ตน่าจะประมาณประมาณนึงที่มีข้อสงสัยอะไรเงี้ย ลองถามคนรอบข้างดูก็ได้ค่ะว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไง
เออ
ไอคือใช้ได้สองชื่อแหละอ่า
คือก็อย่างที่บอกว่าค่ะ จะเรียกดาเรียกวิ
เออ
เรียกกา เรียกโบ เรียกเน่ เรียกเอ้ย
ได้หมด
เรียกได้หมด
เรียกได้หมดเลยค่ะ คือจะอยากเรียกอะไรเรียกได้
เออ
แปลว่าดังนั้นใหม่ก็มีสิทธิ์ที่ใหม่จะเรียกอะไรของใหม่ได้เหมือนกันใช่ปะบางทีใหม่อาจจะอยากเรียกตัวเองว่าเบบีก็ได้วันหนึ่ง
เออ เออ
เออ
หรืออะไรใหม่ก็ได้นะ
เออ
ที่จริงใหม่ไม่เครียดเลย อันเนี้ยใหม่ใหม่รู้สึกเป็นความขำๆสำหรับคนที่เขาอคติไปแล้วอ่ะเขาก็จะแบบมองว่าใช่เขาก็จะมองว่าแบบว่าอันนี้รู้สึกว่าฉันรู้สึกสะดุดหูตรงนี้จังเลย
อืม
ฉันอยากให้เธอเป็นแค่ใหม่ได้ไหมเธอควร
อ๋อ
เออ
อืม
ชื่อใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจมากค่ะทุกคนใหม่เข้าใจใหม่เข้าใจทุกคนเพราะใหม่ก็อยู่วงการนี้มานานใหม่เจออะไรมาเยอะค่ะ
เออ
อันนี้อันนี้ก็เป็น
อืม
ใหม่มองว่าเป็นเอ่อเป็นเรื่องที่สีสัน
สีสันไป
สีสันสีสันชีวิต
สร้างรอยยิ้มอืมไม่ไม่เครียดเรื่องนี้เรื่องอื่นเครียดกว่านี้เยอะค่ะอืม
อืม